สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ มันเดินทางมาถึงแล้วครับ นัดสุดท้ายที่เราโฟกัส ห้า นัดตั้งแต่ สิบแปด มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ก็จะก็จะครบวันที่ ยี่สิบสาม นี่แหละฮะ เป็นนัดที่ ยี่สิบหก ตามตารางนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ รวดเร็วเหลือเกินนะครับ เรามาดูนะครับว่า ใครมีโอกาสมากกว่ากันในนัดสุดท้ายนะครับ ในนัดสุดท้ายแล้วก็ณขณะปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ณ ปัจจุบันนี้ฮะ ที่ยกมือ bye bye นะแอดมินกล้าพูดเลยนะ Nottingham Forest เนี่ยยกมือ bye bye แล้วแหละ เพราะว่า น่าจะ ทำแต้มไม่ทันแล้วแหละ ไม่น่าจะทำแต้มแม้กระทั่งไล่อาร์เซนอลก็น่าจะไม่ทันแล้วแหละ เพราะว่า อาร์เซนอลก็เริ่มตีกันเชียงแล้วก็รวมทั้งลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเหนื่อยๆหน่อยลิเวอร์พูลแต่ว่าก็ ก็แต้มก็ถือว่าห่างนะแปดแต้มนี่แอดมินถือว่าห่างระหว่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเนี่ย ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติแค่สองแมตช์เองสามแมตช์เองก็ไล่ถึงแล้วลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็แพ้สามแมตช์อะไรประมาณนี้แต่ว่าในทางปฏิบัตินะอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งว่า อาร์เซนอลเองก็อาจจะไปสะดุดเพราะว่า ในห้านัดหลังจากวันที่ยี่สิบสามนี่ไปอาร์เซนอลไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายไม่ง่ายเลย เออแต่ก็ไม่ได้ยากหรอก ก็พอๆกับลิเวอร์พูลนะไม่ไม่ได้ง่ายหรือไม่ยากอ่าฮะส่วน Nottingham Forest ก็ก็ว่ากันไปคือ Nottingham Forest น่าจะรักษาโซนโซนอ่า บอลยูโร อ่า ยู ซี แอล ซะมากกว่านะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นอยู่ในเทอมนี้ก็น่าจะเหมาะสมแล้วสำหรับ Nottingham Forest ดังนั้นในคลิปหน้านี่ใน Focus ห้านัดเนี่ยก็จะเหลือเฉพาะลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลว่าอย่างนั้นนะฮะ อ่ะ วันนี้นะครับวัน คลิปนี้ขออภัยนะคลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นในในเช้าวันเสาร์ตู่เช้าตรู่วันเสาร์นะครับอ่าพูดผิดพูดถูกอ่า ก็ถ้าพูดผิดแต่กลับมาทันก็จะพูดใหม่ <laughs> นี่คือตัวตนนะครับ YouTube เขาชอบตัวตนนะครับ <laughs> อย่าเป็นทางการมากทางการมากก็ฟังดูก็ไม่ไหลลื่นอะไรประมาณนี้จริงๆก็ไม่ไหลลื่นเลยละเที่ยงคืนของวันเสาร์นะครับคลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้าน นัดที่ยี่สิบหกคือนัดสุดท้ายเนี่ย แมนซีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับในนัดที่ยี่สิบหกนี้ ห้าทุ่มครึ่งน่าจะเป็นคู่สุดท้ายของสุดสัปดาห์นี้ด้วยซ้ำไปมั้งครับ แมนซีจะเปิดอิติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ ลิเวอร์พูลนะครับ แมนซีก็เพิ่งตกรอบเพย์ออฟของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะแพ้เรอัลมาดริดไปสามประตูต่อศูนย์สกอร์รวมก็เยอะแยะไปหมดเลยเออ ก็ตามนั้นครับ มาที่นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลก็จะเตะในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเช่นกันนะครับกับฟอเรสต์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนัดที่ยี่สิบหกนะครับ นัดนี้ไม่น่ามีอะไรเผลอๆนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านน็อกฟอเรสต์เสียด้วยซ้ำไป เผลอๆนะครับกลายเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยจะขึ้นมาแทนฟอเรสต์เสียด้วยซ้ำไปนะครับรอติดตามรับชมนะครับไม่มีอะไรครับที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เฉพาะแอดมินคิดคนเดียวนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ นี่ต้องมาดูอาร์เซนอลนะครับ เปิดอิมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมเป็นคู่แรกเลยนะครับ ที่โฟกัสกันก็ตรงกับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ สี่ทุ่มตรงบ้านเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอาร์เซนอลน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ เพราะว่าตอนนี้เห็นแล้วนี่ลิเวอร์พูลสะดุดแล้ว สอง แมตช์อ่าเมื่อสะดุดแล้ว สอง แมตช์อ่ะไปกลัวอะไรเล่าอาร์เซนอลตบเกียร์ห้าใส่เกียร์หกเบิ้ลต่อเลยอะไรประมาณนี้ ก็ <laughs> อยู่ที่ <laughs> อยู่ที่เวสต์แฮมแล้วว่าจะต้านอยู่หรือไม่นะครับ ไม่น่าจะอยู่ครับไม่น่าจะอยู่นะครับเออก็ติดตามรับชมนะครับ คาดว่าสกอร์นี้ เดาเดาเล่นๆนะครับแมนซีกับลิเวอร์พูลเนี่ย แอดมินคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีแต้มออกมาจากถิ่นอิติฮัดสเตเดียมนะครับ ก็ดูตามสถิติแล้วลิเวอร์พูลไม่แพ้ไม่แพ้ใครเลยในในแมตช์เยือนในฤดูกาลนี้ครับ ถึงแม้ว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย แมนซีก็ยังเป็นรองนะครับยังเป็นรองอยู่เพราะว่าตามสถิติแล้วแอดมินมีอีกคลิปหนึ่งว่ากันด้วยสถิตินะครับอยู่อีกช่องหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวมันคงไหลผ่านตาครับก็ สถิติลิเวอร์พูลจะดีกว่านะจะดีกว่าตลอดปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมานะครับแล้วก็ว่ากันด้วยนัดเยือนในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้นะครับชนะ เก้า เสมอ ห้า นะครับ ส่วน ในแมตช์ แมตช์เยือนของลิเวอร์พูลต่างหากที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาส่วนแมนซีก็ ก็ไม่ถึงกับปังนะครับมีแพ้ในบ้านด้วยสองแมตช์นะครับก็ ทางซูเปอร์คอมเขาให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่าแมนซีเสียด้วยซ้ำไปแอดว่าน่าจะมีแอดมินว่าน่าจะมีแต้มออกมานะครับจากถิ่นอิติฮัดสเตเดียมติดตามรับชมนะครับนี่คู่แรกนะครับ ส่วนอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมแอดมินไม่เดานะครับเพราะว่ายังไงอาร์เซนอลต้องคว้าสามแต้มได้อยู่แล้วแหละน่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนอกจาก นอกจากเอ่ออาร์เซนอลออกทะเลเองอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะมันคงไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆหรอกสำหรับยี่ห้ออาร์เซนอลแล้ว ส่วนฟอเรสต์น่าจะน่าจะเบียดนิวคาสเซิลมีแต้มให้เสมอก็แล้วกันนะครับในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ เพราะว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะนิวคาสเซิลบทจะแพ้ก็แพ้แพ้บอร์นมัธเห็นสี่ศูนย์หรือยังไงเนี่ย ก็เห็นเห็นกับตาเลยอะไรประมาณนี้ดังนั้นติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับตารางคะแนนด้านล่างนะครับลิเวอร์พูลหกสิบเอ็ดแต้มแล้วนำอาร์เซนอลอยู่แปดแต้มนะครับส่วนฟอเรสต์เนี่ยมีสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับอ่าน่าน่าน่าจะรักษาโซนนี้ไว้นะครับฟอเรสต์อ่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับอ่ะติดตามรับชมผลไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับอ่าเริ่มวันเสาร์จนถึงวันอาทิตย์คือเอ่อเกือบเที่ยงเที่ยงคืนนะครับอ่าบอลเตะจบก็ประมาณตีหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะเออโอเคครับครบถ้วนกระบวนความสำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ